แนะนำการยิงแอดเพิ่มผู้ติดตามผ่านคอมพิวเตอร์ กับ TikTok เพื่อเปิดค่าการมองเห็นร้านค้า TikTok Shop ของเรา ทำตามนี้นะ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก infinity 88 นะครับ ก็ในคลิปวันนี้จะมาแนะนำวิธีการยิงแอดโฆษณาเพื่อเพิ่มผู้ติดตามนะครับทำไมถึงแนะนำเรื่องของการยิงแอด เพราะว่าการยิงแอดเนี่ย ถ้าเราเซตกลุ่มเป้าหมายดี แอดของเรายิงไปตรงกลุ่มเป้าหมาย นั่นแปลว่าเราก็จะมีเพื่อนๆของเราที่เข้ามาที่หน้าร้านของ TikTok Shop เราหรือ TikTok เราเนี่ยตรงกลุ่มเป้าหมายเวลาเราทำคลิปสินค้าลงไปเราไลฟ์สดหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะตรงกลุ่มเป้าหมายนะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยผมจะต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า คลิปวิดีโอนี้อาจจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ส่วนสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยู่ใน TikTok เนี่ยอาจจะเป็น 2 EP นะครับก็คือ EP ที่ 1 กับ 2 นะครับเพื่อนโอเคไหมฝากติดตามมา ทีนี้เรามาเริ่มต้นนะครับ การเริ่มต้นของเรานะครับ อย่างผมเนี่ยผมเข้ามาที่ในระบบของ TikTok Shop ใช่ไหมครับ ก็คือใน Seller แล้วก็เข้ามาในส่วนของโฆษณาแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเริ่มที่ตรงแคมเปญ กดเข้าไปนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยเข้ามาแล้วไม่รู้จะเข้าลิงก์ตรงไหน ให้เข้าตรงนี้นะครับ จะได้ไม่งงแล้วก็ง่ายด้วย แต่อาจจะเสียเวลาต้องมาเปิดอันนี้แล้วก็เข้ามานี้ แต่ว่า ไม่ได้เสียเวลามากหรอกจริงไหม ต่อไปเรามาเช็คกันว่าร้านค้าของเราเชื่อมกับบัญชี TikTok อยู่แล้วหรือยังเนี่ยกดตรงนี้นะที่เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้ นี่เลยนะครับ แล้วก็การตั้งค่าเห็นไหมกดเข้าไป เราเข้ามาเช็คว่า ร้านค้าของเราหรือว่าแอดของเราเนี่ยเชื่อมกับ TikTok ของเราแล้วหรือยังอ่ะเชื่อมแล้วพอเชื่อมแล้วเรียบร้อยก็เรียบร้อยใครที่ยังไม่ได้ทำการเชื่อมหรือว่ายังไม่ได้ติดตั้งระบบอะไร ให้เพื่อนๆไปดูคลิปวิดีโอที่เป็นสอนยิงแอดนะครับ EP ที่ 1 กับ 2 EP 1 ก็คือเรื่องของการเชื่อม TikTok Shop กับ TikTok Business แล้วก็ TikTok Ad แล้วก็ EP ที่2เนี่ยเป็นเรื่องของการ เติมเงินเข้าไปเพื่อยิงแอดโฆษณาโดยไม่ต้องใช้บัตรเครดิต แต่ว่าเราใช้ การเติมเงินผ่านธนาคารนะครับ ก็คือ online banking นั่นเองอ่ะเสร็จแล้วตรงนี้ผมกดปิดไป ต่อมา สิ่งที่เราต้องทำนะครับ เราเชื่อมแล้วเราจะยิงแอดโฆษณาผ่านคลิปวิดีโอของเราที่อยู่ในช่อง TikTok ใช่ไหมครับ ให้เราเข้ามากดตรงนี้ กดตรงแคมเปญกดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไป พอเรากดเข้ามาแล้ว เราจะเจอแบบนี้นะครับ ตรงนี้เขามีอะไรให้เราอ่านเราก็อ่าน เรายังไม่มีแคมเปญอะไรเลยใช่ไหมเพราะเรายังไม่เคยสร้าง เสร็จแล้วให้เรามากดตรงนี้นะครับ กดสร้างนะครับ กดสร้างเข้าไปเลย ก็กดสร้าง ของเพื่อนๆนะครับ จะยังไม่เข้ามาหน้านี้นะ ของเพื่อนๆจะยังไม่เข้ามาหน้านี้ จะมีรูปภาพมา 2 รูปนะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนๆเลือกรูปตรงนี้นะที่เขียนว่ากำหนดเอง เลือกกำหนดเองแล้วก็กดดำเนินการต่อ มันก็จะมาหน้านี้ ก็จะมาโผล่ที่หน้านี้ โอเคไหมพอมาโผล่ที่หน้านี้ ตรงนี้ก็จะเป็นหัวข้อต่างๆ ที่เราเคยยิงแอด หัวข้อที่ผมอยากให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็คือถ้าของเพื่อนๆมีหัวข้อนี้โผล่ขึ้นมา เห็นไหมครับ การโต้ตอบกับชุมชน ให้เพื่อนๆเลือกหัวข้อนี้เลย ให้เลือกหัวข้อนี้เลยนะครับอ่ะกดเข้าไป หัวข้ออื่นยังไม่ต้องไปเลือกนะครับ เลือกหัวข้อนี้ กดเข้ามา เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เขาจะให้เราตั้งชื่อนะครับ การโต้ตอบกับชุมชนนะครับ ตรงนี้เราจะแก้ไขหรือไม่แก้ไขก็ได้ เราอาจจะใส่เพิ่มเข้าไปก็ได้ว่าเป็นแบบ อะไรครับ เพิ่มอ่ะ ก็ได้เอาใส่ไว้เราจะได้รู้ว่าแคมเปญนี้เราทำอะไรถามว่าแล้วลบอันนี้ออกได้ไหมก็ได้ครับไม่ได้มีผลอะไรนะอ่ะแล้วก็กดดำเนินการต่อตรงนี้ผมจะไม่เลือกอะไรนะเพราะถ้าเราเลือกแบบประสิทธิภาพเนี่ยตรงนี้เราต้องใส่ขั้นต่ำวันละ500นะครับแต่คราวนี้เรามาลอง เผื่อเพื่อนๆหลายท่านแบบอยากลองยิงก่อนอ่ะก็เริ่มต้นที่200 บาทได้นะครับเดี๋ยวเข้าไปเซ็ตค่าข้างในอ่ะเสร็จแล้วดำเนินการต่อเลย ดำเนินการต่อตรงนี้นะแล้วก็รอนะครับ ระบบพามาหน้านี้ ระบบพามาหน้านี้ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราต้องทำยังไงตรงนี้เราจะแก้ไขก็ได้นะครับเนี่ยเราก็ใช้คำเราก็เหมือนเดิมนะครับ ใส่เข้าไปเพื่อเราจะได้รู้ไงนะครับเราจะได้รู้ไงว่าเฮ้ยเรายิงแอดอันนี้เกี่ยวกับอะไรไม่งั้นเดี๋ยวเราก็ไม่รู้มันก็จะมั่วไง นะครับตรงนี้ไม่ต้องเลือกนะครับก็คือตำแหน่งก็คือ TikTok โอเคไหมนะครับกลุ่มเป้าหมายเราเลือกกำหนดเองนะครับแล้วก็จะมีให้เราเลือกก็คือจะเป็นในส่วนของประเทศไทยหรือเพื่อนบ้านในต่างประเทศได้ถ้าเขามีนะครับเสร็จแล้วจำกัดตรงนี้ผมจะเลือกเป็นภาษาไทยเดี๋ยวขอเลือกก่อนนะ ผมจะเลือกเป็นภาษาไทยอย่างเดียวเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมต้องการทำธุรกิจกับคนไทยนะครับแล้วก็พูดภาษาเดียวกันแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการทำกับเพื่อนต่างชาติด้วยนะครับเราก็ไปเลือกเพิ่มภาษาเพิ่มไปเป็นภาษาอังกฤษด้วยหรืออะไรด้วยคราวนี้เพศนะครับผมก็จะเลือกทั้ง2อันเลยแต่ทีนี้ต้องดูว่าสินค้าของเพื่อนๆเป็นสินค้าเกี่ยวกับอะไรนะครับถ้าเฉพาะผู้หญิงอย่างเดียวก็เลือกผู้หญิงอย่างเดียวถ้าผู้ชายอย่างเดียวก็เลือกผู้ชายอย่างเดียวแต่ถ้าไม่จำกัดนะครับเราเข้ามาได้หมดเลยทีนี้วันนี้เรายิงเพื่อต้องการเพิ่มให้คนเข้ามาเพราะฉะนั้นเราสามารถยิงเข้ามาได้หมดเลยทั้งหญิงและชายโอเคไหมทีนี้เรามาดูต่อในเรื่องของอายุนะครับอายุเท่าไหร่อะไรยังไงอายุนะครับเพื่อนๆก็เลือกเลยว่าสินค้าของเราหรือว่าบริการของเราใน TikTok เกี่ยวกับคนกลุ่มไหนนะครับผมแนะนำนะครับถ้าเราต้องการขายพวก สินค้าหรืออาหารเสริมก็น่าจะอยู่ในหมวดประมาณนี้ นะครับ3อายุหรือถ้าเราต้องการแบบคนที่ทำพวก ธุรกิจหรือแพลตฟอร์มเราอาจจะต้องเริ่มตรงนี้ด้วยนะครับแต่ผมส่วนใหญ่ผมก็จะเลือกประมาณนี้เพราะว่าอะไร คือถ้าเราเลือกกว้างเกินไปเนี่ยนะครับเห็นไหมมันก็อัตราการของคนเข้ามามันก็กว้างไปด้วย นะครับแต่ว่าอายุในส่วนเนี้ยบางทีเราเลือกจากการที่มีคนเข้ามาดูเยอะไงนะครับแล้วก็รายได้ของครอบครัวนะครับก็ไม่เลือกนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของตรงนี้ผู้ชมตรงนี้เนี่ยเหมือนเป็นในส่วนของคนที่เคยยิง ad แล้วนะครับเขาก็จะมีข้อมูลตรงนี้ขึ้นมาแต่อย่างเราเนี่ยเรายังไม่มีตรงนี้เราก็ข้ามไป อ่ะลองกดดูก็ได้เห็นไหมครับไม่มีเพราะว่าอันนี้เหมือนเป็นพวก audience พวก custom อะไรเงี้ยนะครับ audience ที่เราเคยยิง ad ในแพลตฟอร์มต่างๆทีนี้มาดูในส่วนของพฤติกรรมเราจะมีให้เลือกด้วยอยู่ด้วยกันทั้งหมดก็คือ4พฤติกรรมแต่ว่าที่เราหลายๆท่านบอกอยากใช้ที่สุดก็คือการยิง ad แบบแฮชแท็กแต่ว่าทีเนี้ยผมลองใช้และบางแฮชแท็กมันไม่มีทีนี้ของเพื่อนๆเนี่ยต้องไปดูต่อว่าแล้วเรายิง ad แบบแฮชแท็กแบบไหน นะครับเกี่ยวกับอะไรทีนี้เรามาดูอันแรกก่อนอันแรกคือเกี่ยวกับเรื่องของความสนใจคลิกที่ความสนใจก่อนความสนใจนะครับเราก็เลือกได้นะว่าเราต้องการยิงไปกลุ่มไหน กลุ่มบริการทางด้านการเงินนะครับอย่างของผมเนี่ยนะครับผมก็จะเลือกอะไรเลือก ผมทำช่องเกี่ยวกับสอนเรื่องของการสร้างรายได้กับ TikTok Shop ใช่ไหมผมก็นี่เลยนะครับแม่แม่และเด็กใช่ไหมครับผลิตภัณฑ์ในครัวเรือนบริการธุรกิจนะครับอะไรอีก ความสวยความงามก็ได้อีคอมเมิร์ซก็ได้เห็นไหมครับเนี่ยเราต้องการให้คนเข้ามาเห็นไหมมันจะตรงจุดนะครับการปรับการปรับบ้านการศึกษาเห็นไหมนะครับอะไรอีก เลื่อนดูเลื่อนดูนะครับเพื่อนๆมูฟไปอาหารและเครื่องดื่มเทคโนโลยีเทคโนโลยีก็ได้นะครับของจริงๆอ่ะผมยิง ad ได้หมดเลยเพราะว่าผมสอนใช่ไหมเนี่ยผมก็เลือกยิง ad ได้หมดเลยทุกกลุ่มเลยนะครับอ่ะ เนี่ยผมเลือกยิงอย่างผมเลือกยิงได้หมดเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมอ่ะแต่อย่างเกมนี่ผมไม่ยิงเข้าไปเนาะเพราะว่าจะได้ไม่เข้าไปกลุ่มเกม อะไรอีกอ่ะบริการชีวิตอ่ะเห็นไหมอย่างผมเลือกได้หมดเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเนี่ย ยิง ad เพื่อให้คนเข้ามาในช่องถูกไหมเพื่อให้เขาเข้ามาเรียนรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ TikTok Shop อย่างเงี้ยผมก็ยิงแบบนี้ไป แต่ของเพื่อนๆก็ต้องไปเลือกดูว่าเป็นสินค้าเกี่ยวกับอะไรเรื่องของการยิง ad แบบสินค้าเดี๋ยวเราค่อยมาเพิ่มกัน แต่ถามว่าเราเพิ่มเยอะไปแบบนี้มีผลไหมก็อาจจะไม่ดีเพราะว่าอัตราของคนเข้ามาเยอะเกินไปหรือเปล่าแล้วก็มันไม่สมดุลกับเงินที่เรายิงนะครับเงินที่เรายิงเนี่ยเห็นไหมมันก็จะอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ บางทีเราอาจจะสโคปลงมาอีกแต่ไม่เป็นไรนะครับอันนี้คือผมต้องการยิงให้คนเข้ามาในส่วนของอ่ะสมมติเราไม่อยากให้ใครเข้ามาอ่ะสัตว์เลี้ยงไม่ต้องเข้ามาเรากดออกมีอะไรอีกอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปลบออกก่อนเนาะ อะไรอ่ะการปรับปรุงบ้านแอปใช่ไหมอ่ะไม่เอา ของใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่เอานะครับ เทคโนโลยีและอิเล็กทรอนิกส์อ่ะไม่เอาระบบขนส่งนะครับเอาไหมระบบขนส่งอ่ะไม่เอา กีฬาการแจ้งการเงิน ระบบขนส่งผมคลิกออกนะเพื่อนๆอะไรอีกนะข่าวบันเทิงปึ๊บปึ๊บปึ๊บท่องเที่ยว อ่ะเลือกประมาณนี้แล้วกันโอเคไหมนะ เสร็จแล้วนะครับต่อมาพฤติกรรมการโต้ตอบ เราจะเลือกยังไงเราเลือกหมดเลยครับเพื่อน เลือกไปเลยนะครับเลือกไปเลย แล้วก็ตรงนี้นะครับเราเลือกอะไรครับหมวดหมู่ที่เกี่ยวข้องอธิบายประเภทของวิดีโอที่พวกเขาต้องการโต้ตอบ ทีนี้ก็ต้องมาดูแล้วแหละว่าเราจะเลือกอยู่ในกลุ่มไหนที่แบบชัดเจนที่สุดนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเกี่ยวอะไรนะครับ ความงามและแฟชั่นใช่ไหมความสัมพันธ์ของครอบครัวและความสัมพันธ์ธรรมชาติไลฟ์สไตล์สังคมไหมนะครับ วัฒนธรรมการศึกษาและเทคโนโลยีนะกีฬานะครับ ยานยนต์มีไหมเข้ามาแล้วหรือยังการแสดงความสามารถพิเศษ สิ่งลี้ลับหรืออะไรเงี้ยนะครับความบันเทิงเราเลือกได้นะครับเพื่อนๆก็เลือกไปตามที่อยู่ในหมวดหมู่ที่เราต้องการธรรมชาติอย่างเงี้ยความสัมพันธ์ หรือเราจะเลือกหมดเลยก็ได้นะครับเราจะเลือกหมดเลยก็ได้แล้วแต่เรานะผมเลือกมาประมาณนี้เสร็จแล้วตรงนี้นะครับเราก็จะเลือกเป็น7วันพฤติกรรม7วันที่ผ่านมานะครับใน7วันที่ผ่านมาก็จะได้สโคปแคบลงมาหน่อยนะครับแคบลงมาหน่อยนะ โอเคต่อมานะครับทีนี้พอเรามาถึงตรงนี้นะครับเราก็มาเริ่มในเรื่องของการโต้ตอบแบบ creator ใช่ไหมพฤติกรรมของการโต้ตอบเราต้องการให้คนเข้ามาติดตามช่องของเราและดูโปรไฟล์ของเรา เห็นไหมตรงนี้มันจะเซตละเอียดกว่าในมือถือในมือถือมันเซตไม่ได้ครับ และพฤติกรรมการโต้ตอบของ creator คืออะไรลองกดจิ้มเข้าไปก็จะมีเหมือนเดิม เห็นไหมความสัมพันธ์แรงจูงใจครอบครัว ตรงนี้เราก็ต้องมาเพิ่มและการออกกำลังกายคอนเทนต์สังคมการเปลี่ยนแปลงฉาก lip sync อาชีพ เทคโนโลยีการศึกษาวัฒนธรรมกีฬาไหมกีฬาและการท่องเที่ยวเห็นไหมการท่องเที่ยวนะครับเพื่อนๆคือเราต้องเลือกหัวข้อที่มันตรงกับที่เราต้องการนะ ชื่นชอบแปลกอาหารและเครื่องดื่มแฟชั่นความสวยความงาม ครอบครัว บ้านและสวนไหมศิลปะวัฒนธรรมหรือเปล่า ตลกขบขัน ความสัมพันธ์มีความสามารถดราม่า คือ creator ตรงนี้เราต้องเลือกนะถ้าเราแบบเอาแบบประจำชีวิตประจำวัน อย่างเงี้ยเราก็เลือกเข้ามาให้มันตรงจริงๆนะเพื่อนๆเพราะว่าไม่อย่างนั้นนะเดี๋ยวมันจะแบบสเปะสปะตรงนี้ก็ถ้าเราเลือกไม่ดีมันก็จะสเปะสปะเราต้องดูนะว่า ผลิตภัณฑ์ของเราหรือสินค้าของเราหรือช่องของเรานะครับทำเกี่ยวกับอะไรเห็นไหม อย่างเงี้ยออกกำลังกายและสุขภาพสังคมก็สามารถทำได้ ช็อตแบบสุ่ม lip sync แบบฉากอะไรเงี้ยนะครับพวกนี้ผมไม่เลือกเนาะกิจกรรมกลางแจ้งและธรรมชาติใช้เอาด้วยนะครับระบบขนส่งและยานพาหนะยังมีคนใช้น้อยนะครับ เกมไม่เอานะครับเพราะว่าถ้าเราไม่อยากให้เด็กๆเข้ามาเราก็ไม่ต้องเลือกนะครับเครื่องดื่มความชื่นชอบแปลกๆศิลปะ งานประดิษฐ์และเคล็ดลับการจัดการชีวิตผมก็ยังไม่เลือกนะผมเลือกจากกลุ่มประมาณนี้ตลกขบขัน แรงจูงใจและคำแนะนำ แรงจูงใจและคำแนะนำความสัมพันธ์เห็นไหมมันก็จะมี creator อยู่นะครับเพื่อนเห็นไหมมันจะมีอยู่เห็นไหมเท่านี้เท่านี้เท่านี้เนี่ย เราเข้ามาเลือกดูได้นะครับ อันนี้ผมยังเลือกข้ามไปนะครับตรงนี้ก็เลือกข้ามไปเอาแค่นี้นะครับเพื่อนๆผมก็จะเลือกมาประมาณนี้แล้วก็กดออกข้างๆเนาะนะครับเพื่อ scope ให้คนอยู่ประมาณนี้ เนี่ยนะครับ เพราะหัวข้ออื่นบางทีมันอาจจะไม่เกี่ยวกับเราส่วนแฮชแท็กผมจะยังไม่เลือกนะครับแฮชแท็กนี้คือผมจะปล่อยข้ามไปแต่เราจะลองเลือกได้สมมุติถ้าเราทำเกี่ยวกับครีม แบบนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมมันจะมีครีมขึ้นมาเต็มเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยเราก็เลือกได้เห็นไหมถ้าหัวข้อไหนเป็นครีมกันแดดเราก็เลือกครีมกันแดดครีมหน้าใส เห็นไหมอย่างเงี้ยเห็นไหมครีมดังใน TikTok เห็นไหมมันก็จะมีขึ้นมานะครับแบบเนี้ย เราก็เลือกแฮชแท็กใส่แฮชแท็กได้นะหรือว่าเราทำเกี่ยวกับอะไรสอนดูซิสอนมีไหม ไม่มี มีไหมสอนลูกสอนเกมสอนอ่านไหมเกี่ยวกับการสอนมันก็มีสอนภาษาอังกฤษ สอนทำอาหารออนไลน์ สอนถ่ายรูปด้วยมือถือ สอนแต่งหน้าเห็นไหม อะไรอีก ขายมีไหม ไม่มี มีนี่เห็นไหมเนี่ยนะครับรดน้ำเห็นไหมเราก็เลือกได้นะครับเพื่อนว่าเราจะเอาอะไรอยู่ในนี้เลยนะครับ อันนี้แฮชแท็กแต่ว่าอันนี้ผมขออนุญาตไม่ใส่เพราะว่าของผมเนี่ยเกี่ยวกับTikTok Shop แต่ว่าผมลองใส่เข้าไปแล้วมันไม่มีในระบบมันไม่มีให้เราใส่นะครับเนี่ยผมใส่เข้าไปแล้วไม่มี เห็นไหม แฮชแท็กไม่มีนะครับ เนี่ยผมก็เลยไม่เอานะครับก็เลยไม่ใส่นะไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าใส่ได้ตรงนี้ก็จะกว้างเลย หรือเราจะเอาเป็นพวกใครพวกแม่บ้านเหรอ มีไหมแม่บ้านแม่บ้านนะครับ อันนี้คือลองนะเพื่อนๆต้องมาลองแม่บ้านมือใหม่เห็นไหมมีแม่บ้านมือใหม่ด้วยเนี่ยเราก็สโคปเข้าไปอีกได้อีกนะ มันก็จะเพิ่มมากขึ้นไงตรงนี้เราต้องมาดู เห็นไหมไม่มีคำว่าออนไลน์ ก็ไม่มี นี่เห็นไหม อะไรอีกอะโอ้ต้องไปหามากเลยนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแฮชแท็กเนาะปล่อยข้ามไปคราวนี้เรามาดูเรื่องของอุปกรณ์นะครับ ถ้าเราจะ scope ในส่วนของสินค้าของเรานะครับเพื่อนๆผมแนะนำว่าให้เราเลือกในส่วน ถ้าเป็น Android ก็เป็น Android อย่างเดียว เพราะอะไรถ้าเป็น Android อย่างเดียว ยิง ad ให้ยิง2แคมเปญ2แคมเปญใน Android อันนี้คือถ้าเกิดว่าเรายิงตรงกลุ่มเป้าหมายในเรื่องของสินค้านะเราก็ Android ก็ Android เนี่ยรุ่นตั้งแต่ 10 ขึ้นไป 10.6 ขึ้นไปนะครับเพื่อนเพราะว่า คนที่จะใช้ Android หรือ iOS ที่เป็นรุ่นพวกนี้นะครับที่เป็นระบบปฏิบัติการที่มันเป็นแบบ รุ่นพวกนี้นะครับ เนี่ย คือเป็นกลุ่มคนที่เขามี การเขาเรียกว่าอะไร ถ้าอย่างเป็นอย่างของติ๊กอย่างของ ใน iOS ก็ต้องเป็น 15 แล้วใช่ไหม เพราะว่าถ้าต่ำกว่านี้เนี่ยมือถือบางรุ่นมันติดตั้งไม่ได้แล้วอ่ะเขาบอกว่าต้องใช้ 14 ขึ้นไปอ่ะบางอันอ่ะ 14 ขึ้นไปอ่ะเราก็อาจจะเป็น 14.6 ก็ได้อย่างเงี้ย คราวนี้มันไม่ได้แล้วไงมือถือบางรุ่นนะครับ ก็ต้องไป 15 คราวนี้ 15 คนที่ใช้ 15 ก็จะเป็นคนที่ มีงบประมาณในการซื้อมือถือพวกรุ่นใหม่ๆแล้ว อ่ะโอเคไหมตรงนี้จำกัดรุ่นไหมถ้าเราจะเลือกจำกัดรุ่นอ๋อมันมี Apple อยู่แล้วก็ใช้ Apple อย่างเดียวแต่ถ้าเป็น Android มันจะเลือกได้ไง มันจะต้องมาเลือกนะครับว่าระบบปฏิบัติการอุปกรณ์ของ Android เนี่ยเป็นรุ่นอะไรนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้เราก็ค่อยมาเลือกเอา นี่มันก็จะมีเลือกให้เราเลือกนะครับ ก็ไปเลือกรุ่นดังๆแล้วกัน คราวนี้การเชื่อมต่อก็เป็น Wi-Fi กับ 4G และ 5G 2G 3G ผมไม่เลือกนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามัน มันเสียเวลา โอเคไหมนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่คนพวกนี้จะยังเป็นมือถือรุ่นเก่าบางทีมันใช้ระบบของ TikTok ไม่ได้ไงแล้วก็ผู้ใช้บริการจำกัดผู้ใช้บริการไหม ตรงนี้เนี่ยก็คือเหมือนค่ายสัญญาณนั่นแหละค่ายสัญญาณของมือถือซึ่งเราไม่จำกัดเราใช้ไปเลยอุปกรณ์ในอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของช่วงเวลาอันนี้เราก็ไม่เลือกนะเพื่อนๆนะครับแล้วก็พอเราเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาตรงนี้ในส่วนของ การยกเว้นคอนเทนต์ไม่ยกเว้นแล้วก็ตรงนี้เราจะใส่200 บาทเพราะว่าเรามีงบประมาณอยู่แค่200 บาทไง คือเราอยากลองยิงแอดดูก่อนเราก็ใส่ไปที่200 บาทได้เลยนะครับ อ่ะอันนี้ผมใส่ไปแล้ว200ใช่ไหมครับเพื่อนๆแต่ว่าประเด็นต่อมาคือพอเราใส่เข้าไป200เนี่ยนะครับเราก็ต้องมาดูตรงนี้นะครับย้ายขึ้นมานิดนึงตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เลือกระบบไหนเลยนะครับเพื่อนๆเราก็ใช้คำว่าไม่จำกัดนะ โอเคไหมเพราะว่าเราสามารถที่จะให้ทุกคนที่อยู่ในระบบของไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS เนี่ยวิ่งเข้ามาได้แต่เรามาสโคปในส่วนของตรงนี้แทนเห็นไหมนะครับเป็น Wi-Fi แล้วก็เป็นระบบ 5G 4G 5G เพราะว่าส่วนใหญ่มือถือรุ่นใหม่ๆก็จะเป็น 4G กับ 5G อย่างน้อยก็ตรงนี้ก็จะช่วยสโคปให้แคบลงได้นะครับในส่วนอันอื่นอีกมีอะไรอีกนะครับทีนี้การยิงแอดโฆษณาก็จะมีแบบว่าให้ยิงทั้งวันไหมหรือว่าเราจะยิงเฉพาะเจาะจงนะครับทีนี้กำหนดระยะเวลาในการทำคำโฆษณา จะมี2อันให้เราเลือกนะครับเพื่อนๆก็คือกำหนดอันนี้เนี่ยจะกดกำหนดแบบ ยาวไปเลยนะครับก็ได้หรือเราจะกำหนดวันสิ้นสุดเราเริ่มวันนี้นะครับแล้วก็จบวันนี้ เห็นไหมสมมุติว่าเราจะจบวันสมมติว่าเราจะจบวันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับวันนี้วันที่15เราจะให้จบวันที่16อย่างเงี้ยนะครับเราก็เลือก16แล้วก็เวลาเราก็เลือกได้เนี่ยเราก็เข้ามาจิ้มแก้ไขเห็นไหมมันก็จะเลือกของเวลาให้เราเนี่ย สมมติเราจะโปรโมท1วันนะครับแล้วก็โปรโมทตลอดทั้งวันให้เราเลือกอันนี้ไม่ได้เลยเพราะว่ามันจะไม่เหมือนกับในระบบของตัวแพลตฟอร์มอื่นเนาะนะครับทีนี้การเยี่ยมชมนะครับการเยี่ยมชมมันจะมีให้เรา เยี่ยมชมโปรไฟล์หรือว่ากดติดตามเราก็เลือกของการกดติดตาม เพราะเราต้องการให้คนเข้ามาติดตาม ช่องของเราแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้คนเข้ามาดูคลิปวิดีโอของเราเราก็เลือกให้ดูคลิปเห็นไหม นะครับหรืออันนี้เขาให้เราทำอะไรลองดูซิมีให้เราแก้ไขไหมไม่อ๋อให้เราไปใส่เพิ่มไม่เป็นไรเราไม่ต้องใส่แล้วเลือกตรงนี้นะครับ ส่วนต่อไปนะครับเรื่องค่าใช้จ่ายก็เป็นค่าใช้จ่ายขั้นต่ำลองกดดูซิมีอะไรตรงนี้นะครับก็จะเป็นพวกเราต้องมาใส่ค่าเองอันนี้เราไม่ใส่ละกันเราเป็นค่าใช้จ่ายขั้นต่ำนะครับโอเค เราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วต่อไปสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราให้เรากดถัดไปได้เลยนะครับ กดต่อไปนะกดตรงคำว่าต่อไปนะครับ พอมาหน้านี้ต่อไปสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องการเชื่อมโยงกับบัญชี TikTok เห็นไหมให้เรามากดตรงการเชื่อมโยงตรงนี้เพื่อนๆกดเข้าไปเลยครับ โอเคทีนี้ถามว่าทำไมขึ้นตรงนี้มาเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้เพื่อนๆจะต้องไปล็อกอิน TikTok ของเพื่อนๆไว้ในคอมพิวเตอร์ก่อนนะ นี่เราต้องล็อกอิน TikTok ของเราไว้บนคอมพิวเตอร์นะนี่ผ่านเว็บไซต์นะครับก็วิธีการเข้าก็เข้าปกติทั่วไปนั่นแหละนะครับ ใช้เบอร์โทรศัพท์หรืออะไรก็แล้วแต่นี่เห็นไหม พอเราได้แบบนี้เสร็จเราก็เลื่อนลงมามันจะมีให้เราเลือก คือเอาเมาส์จิ้มเลื่อนลงมานะครับข้างล่างเลื่อนลงมามันจะมีคำว่าอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ก็กดอนุญาตให้ใช้สิทธิ์นะครับ แต่ถ้าตรงนี้ถ้าเราไม่ได้เชื่อมไว้ใช่ไหมเขาก็จะให้เราทำการเชื่อมอยู่ดีเพราะฉะนั้นเราไปเชื่อมไว้ก่อนนะครับจะได้ง่ายโอเคไหม โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับน่าจะเรียบร้อยแล้วแหละเพราะว่าระบบตรงนี้มันไม่ขึ้นมาแล้วเห็นไหมมาแล้วนะครับเพื่อนๆตรงนี้ก็ refresh หน้ามาทีนี้ระบบตรงนี้ก็จะจำแล้วพอครั้งต่อไปพอเรามายิง ad เนี่ยเขาก็จะจำ TikTok อันนี้ไว้ถามว่าแล้วถ้าเราต้องการเอาออกเราก็มากดลบออกจากตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคไหมเนาะโอเคมาต่อกันนะครับทีนี้พอเราเชื่อมบัญชีเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็มาดูเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรโพสต์เนี่ยเรากดโพสต์ที่เราต้องการเห็นไหมเนี่ยรูปแบบของโพสต์ก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับทีนี้เรามาดูโพสต์ที่เราต้องการจะใช้เห็นไหมครับโพสต์จาก TikTok หรือว่าโพสต์จากคลิปวิดีโอ เราลองเลือกอันแรก นี่เขาก็จะเลือกโพสต์มาให้เราแบบนี้แล้วโพสต์จากคลิปวิดีโอล่ะโพสต์จากคลิปวิดีโอตรงนี้เราต้องอัปโหลดขึ้นมาแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเราอยากเพิ่มจากใน TikTok ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะเพิ่มตรงนี้ขึ้นมาแบบนี้ทีนี้เราจะยิง ad โฆษณาเกี่ยวกับอะไรนะครับสมมุติว่าผมต้องการยิง ad ของในส่วนของ TikTok ใช่ไหมให้มีผู้ติดตาม ให้มีผู้ติดตามใช่ไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกก่อนนะ ผมได้แล้วผมจะเลือกคลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับนี่5ขั้นตอนเนาะเพื่อนๆจะได้รู้ว่าเฮ้ยถ้าเราอยากสร้างรายได้กับ TikTok เราต้องทำขั้นตอนนี้นะครับทำ5ขั้นตอนนี้เพื่อสร้างรายได้กับ TikTok Shop ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไปนี่เลือกได้เลยนะเห็นไหมนะครับแล้วก็กดยืนยันปุ๊บยืนยัน นี่ก็จะมาแบบนี้นี่ก็จะขึ้นหน้ามาแบบนี้แต่ว่าตรงนี้ตรงคอนเทนต์ตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะแก้ไขไม่ได้เราจะปรับเปลี่ยนได้ก็คือตามนี้ส่วนคลิปวิดีโอถ้ามีเสียงมีอะไรเราก็กดเปิดแชร์เปิดอะไรแต่ว่าถ้าเราไม่จำเป็นเราใช้เสียงของเราหรือว่าใช้เสียงที่อยู่ในคลิปได้เลยแล้วก็ตัวนี้เขาจะให้เราเพิ่มได้อีกเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมเพิ่มแต่ว่าเราเอาแค่อันเดียวนี่แหละนะครับโอเคไหมเสร็จแล้วนะครับสร้างระบบการโต้ตอบระบบการโต้ตอบเนี่ยนะครับลองกดดูนะถ้าเรากดสร้างการโต้ตอบมันก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นปุ่มข้อความเนี่ยเห็นไหมให้เราเลือกนะครับเนี่ยเห็นไหมเราจะทำอะไรปุ่มอะไรสร้างอะไรเงี้ยซึ่งอย่างอันนี้ผมไม่ได้ทำปุ่มโต้ตอบอะไรเพราะว่าผมต้องการให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามากดติดตามผมกดออกไปก่อน กดออกไปก่อนนะโอเคไหมเสร็จแล้วทีนี้มายังไงต่อนะครับตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมี ทีนี้เพิ่มเติมข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเรายิง ad แบบนี้ที่เราไปเอามาจากหน้าช่อง TikTok ของเราเนี่ย ตรงข้อความเห็นไหมครับ ตรงนี้เราจะแก้ไขไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องไปทำไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำคลิปวิดีโออะไรขึ้นมาที่จะยิง ad เนี่ย ไปทำคลิปวิดีโอมาให้โอเคก่อน แล้วก็ไปใส่คอนเทนต์ให้โอเค หรือถ้าเราไม่ไปเอาที่หน้า TikTok แล้วเราจะมาเพิ่มเองก็ค่อยมาเขียนตรงนี้นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วต่อไปตรงนี้ให้เรากด เครื่องหมายนะครับ ก็คืออนุญาต แล้วก็กดแบบนี้เลย เห็นไหม เรียบร้อยแล้ว ต่อไปตรงนี้เนี่ยนะครับ การติดตามไม่จำเป็น ต้องระบุ ก็คือถ้าเกิดว่าเรามี URL ที่เราแบบอยากให้ติดตามเนี่ยเราก็ใส่ แต่ว่าจริงๆก็ไม่ต้องใส่นะครับ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ นะ ถ้าเราไม่มี Line OA เราก็ไม่ต้องใส่ แต่ถ้ามีใครอยากจะใส่ Line OA ก็ใส่ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาพอเรายิง ad ไปแล้วเนี่ย ก็จะมีคนเขาเข้ามาถามเราจากข้อความตรงนี้เอง เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องพะวงนะครับ ไม่ต้องกังวลนะ เสร็จแล้วทำยังไงต่อ พอเรายิง ad ไปแล้วทีนี้เนี่ย อันนี้คือเป็นขั้นตอนของการที่จะ ยิง ad เพื่อให้มีคนเข้ามาติดตามเรา ใช่ไหมครับ มาติดตามเรา หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะ พอยิงไปแล้วมีผู้ติดตามสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วเราค่อยไปเปลี่ยนเพื่อขาย ต้องยิงแบบนี้ก่อนนะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆอ่ะเราไปเพิ่มเพื่อนมาแบบผิดๆใช่ไหมคือเราไปเพิ่มเพื่อนมาในแบบในส่วนของ ตามห้องต่างๆ ตามกลุ่มต่างๆ มันทำให้ คนที่เราไปเพิ่มมาเนี่ยไม่ได้เป็นกลุ่มที่ เราต้องการจะ ขายสินค้ากับเขา พอเราไปเพิ่มในกลุ่มที่ไม่ตรง กับสินค้าของเรา มันก็ไม่มีประโยชน์ไง มันเหมือนเราเอาเงินของเราไปละลายทิ้งในห้องต่างๆ แทนที่ว่าวันนี้เราจะเอารายได้ของเราจะเอาเงินของเรามายิง ad ตรงๆ เพื่อยิงเข้าไปให้ถึงกลุ่มเป้าหมาย แต่คราวนี้การตั้งกลุ่มเป้าหมายอย่างที่ผมบอกก็คือ บางทีการตั้งกลุ่มเป้าหมายเนี่ย เราก็ต้องมาดูว่าเราตั้งกลุ่มเป้าหมายกว้างเกินไปหรือเปล่าหรือแคบเกินไป แค่นั้นเอง ถ้าเราไม่ได้ตั้งกลุ่มเป้าหมายกว้างเกินไป ยังไงยิง ad มันก็ตรงกลุ่มเป้าหมายแน่นอนนะครับ โอเคไหมโอเคไหม ไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาจะเลือกยิง ad โฆษณาทำไม เพราะเขาต้องการยิงให้ไปถึงกลุ่มเป้าหมายเลยชัดเจน แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยยิง ad จะไม่เหมือนกัน เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายของแต่ละคนไม่เหมือนกัน การที่เราเลือกกลุ่มเป้าหมายเนี่ย ของเพื่อนๆอ่ะ อาจจะมีกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกันจริงไหม ตรงเนี้ยนะครับ อันนี้ย้อนออกมาให้นิดหนึ่งเนี่ยพวกกลุ่มเป้าหมายตรงเนี้ยเนี่ยนะครับของเพื่อนๆเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันไง เนี่ยนะครับก็จะมีผลอยู่ตรงนี้ที่แตกต่างกัน ตรงนี้เราต้องมานั่งเซตบางทีเราอาจจะไม่ต้องเซต กลุ่มกว้างขนาดนี้ก็ได้บางคนบอกว่าเอ้ยฉันไม่ได้เกี่ยวเรื่องของการศึกษา ฉันเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างเดียว ก็ยิง ad การท่องเที่ยวอย่างเดียว นะครับ แล้วก็ที่ใกล้เคียงต่อมาอาจจะเป็นชีวิตไหมเรื่องของการเงินหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะไม่ต้องยิงเยอะขนาดนี้ก็ได้อะความบันเทิงเราอาจจะไม่เอาเราออกอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีผลไง ถ้าเรายิงกว้างเกินไปนะครับ คนเขาก็ไม่ได้สนใจไง คนเขาสนใจเรื่องอะไรนะครับ เราเลือกกลุ่มน้ำเราเลือกอาจจะเลือกประมาณนี้ก็ได้ การศึกษาไหมนะครับ ก็อาจจะมีผลเรียนรู้ไงนะครับอย่างผมเลือกเรียนรู้อย่างเงี้ยผมก็กด พอเราเข้ามาโอเคละตามนี้ได้แล้วนะครับ ต่อไปเราเพิ่มเมื่อกี้เราเพิ่มคลิปวิดีโอไปแล้ว ขั้นตอนต่อไปของเราคืออะไร เราไปยิง ad โฆษณา นะครับ เราไปยิง ad โฆษณา เดี๋ยวเราไปลองยิง ad โฆษณากัน นะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมกดส่งมาแล้วนะ นี่ผมกดส่งมาแล้วนะครับเพื่อนๆ กดส่งไปแล้ว ทีนี้ก็รออนุมัตินะครับ นี่การสร้างนะครับยินดีด้วยนะครับ เรียบร้อยแล้วต่อไปนะครับ นี่ก็จะขึ้นมาแบบนี้เนาะเราก็กดไปที่แคมเปญกลับไปที่แคมเปญของเรานะครับ นะเห็นไหมตรงนี้เขากำลังอยู่ในการตรวจขั้นตอนของการตรวจสอบนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าตรวจสอบเสร็จเห็นไหมยังไม่มีการนำเสนออยู่ระหว่างการตรวจสอบ นะครับ เราก็จะต้องรอให้เขาตรวจสอบพอตรวจสอบผ่านแล้วมันน่าจะเป็นสีเขียวเดี๋ยวรอดูนะว่าจะตรวจสอบตอนกินตอนไหนนะครับเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆนี่ก็ระหว่างที่รอมาประมาณ1ชั่วโมงน่าจะประมาณ1ชั่วโมงนะพอดีผม ก็ปล่อยทิ้งไว้แล้วก็ไปนั่งไลฟ์สดใช่ไหมนะครับแล้วก็กลับขึ้นมาอ้าวอนุมัติแล้วนะครับก็อนุมัติแล้วทีนี้ก็ปล่อยให้ ad วิ่งไปเนาะเพื่อนๆก็ลองไปปรับดูนะครับเพราะว่าผมสอนเป็นแบบพื้นฐานเบื้องต้นนะครับที่เหลือเนี่ยเราต้องไปลองยิงดูก่อนว่ากลุ่มเป้าหมายที่เราใช้เนี่ยมันโอเคไหมกับจำนวนเงินที่เราใช้บางทีมันอาจจะกว้างไปหรือแคบไปของเพื่อนๆอาจจะไม่ต้องตั้งกว้างขนาดผมก็ได้นะเพราะว่าบางทีมันอาจจะกว้างไปเราอาจจะไปสโคปแคบๆเลยเลือกมาแค่1กลุ่ม2กลุ่มก็พอ นะครับแล้วก็ลองยิงเข้าไปอันนี้คือสำหรับมือใหม่ที่อยากลองยิงแอดในคอมพิวเตอร์ก็หลักการประมาณนี้แต่ทีนี้ต้องไปดูต่อเรื่องของคลิปวิดีโอของเรามีผลครับถ้าคลิปเราโอเคนะครับมีผู้ติดตามมีคนเข้ามาดูคลิปเนี่ย หรือสินค้าหรือเราทำคลิปขายเนี่ยนะครับก็ต้องไปดูต่อซึ่งเดี๋ยวตรงนั้นค่อยมาว่ากันอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เรามายิงแอดเพื่อเชิญคนเข้ามาที่ร้านค้าของเราก่อนให้คนเนี่ย ในกลุ่มฐานลูกค้าของเราเขาได้เห็นนะครับก็เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรื่องของการยิงแอดในส่วนของการขายเนี่ยเดี๋ยวไม่แนะนำอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวมันมีอีกหลายๆวิธีการนะครับเพื่อนๆโอเคไหมนะ อัปเดตประมาณนี้นะครับเหมือนเดิมเลยก่อนจบก็ฝากให้เพื่อนช่วยกันกดติดตามกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนายตุ๊ก infinity88 ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไปไปแล้วครับสวัสดีครับ